ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับ CBD <coughs> ได้ยินชื่อ CBD มันยังงงนะดูรูปเนี่ย มันก็คือสารสกัดจากกัญชา เอาไอ้ตัวที่มึนเมาออก อันนี้ จากเยอรมันนะฮะ หมอเยอรมันก็ฝากมาให้ ก็ รักษามะเร็งรักษาอะไรสารพัด คือเมื่อก่อนนี่ใช้ของ ไทยเนี่ย บางทีการ สกัดนี่ยังไม่ 100% แต่ของต่างประเทศนี่แน่นอนครับ แน่นอนคือไม่หลอน ไม่หลอน เพื่อนบอกเอ้ย เพื่อนรู้ผมปวดเข่านะ เอาพวก ว่านสมุนไพรอะไรมาทาเยอะแยะ ก็ยังไม่บรรเทา ฉีดสารหล่อลื่นฉีดแล้ว ก็ยังมีอาการปวดเข่าบ้างเวลาเดิน เพื่อนบอกเฮ้ย ลอง เอา CBD เนี่ย ทาดูเมื่อคืนนี้ใช้ได้ผลนะ เช้านี้เดินสบายขึ้น ไม่ปวดไม่กระย่องกระแย่ง ก็คือ อย่ามากนะฮะเพราะมันแพง นี่ หยดไปเลย ข้อเข่า เอ้าเข่าอยู่ไหน มองไม่เห็นอีก เอ้า หยดลงไป นี่สอง เอา3 หยดพอ นี่นะฮะ เข่าผมนี่เอา เห็นหรือยังเอ่ย แล้วก็ ทา เนี่ยทาแค่นี้แหละมันซึมเข้าไปเอง และนอกจากนั้นเนี่ย ขาผมเป็นโรคคัน ก็ทาไปด้วยโอ้โหผิวเผาเกลี้ยงไปเลย ไม่น่าเชื่อนะ ไอ้กัญชานี่มันสารพัดนะ ไม่ใช่เพราะรักษามะเร็งนะฮะ ปวดข้อเข่าเนี่ย มันเหลือเชื่อจริงๆเลยเนี่ย <laughs> เอาละ เดี๋ยวฝากถึง ดร.โชฮันเนส เอามาฝากอีกสักสองกระปุกนะ ผมเชื่อถือของเยอรมัน <laughs> เฮ้ยใช้ดีใช้ดีไม่ได้หลอก ลองสิ